มา หนูจะพูดภาษาผู้ไทยนะคะ ภาษาผู้ไทยพี่ๆ เว้าไทยแข็งแรงมากค่ะ หนูบอกแล้วอย่าให้หนูเว้าไทย เพราะว่ามันจะตกลาวนะคะ มันก็เลยเป็นแกซ้ำนะคะเมื่อกี้นะ มาหนูจะสอนภาษาผู้ไทยวันละคำ ใครเป็นคนผู้ไทยไหมคะ ทักทายก่อนนอนสวัสดีพี่ค่ะ ภาษาผู้ไทยม้วนหลายแมนค่ะ อันนี้จริงนะ หนูเกิดอยู่เป็นคน หนูเกิดอยู่โรงพยาบาลเขาวงนะคะ อยู่อำเภอเขาวงนะคะ มันเลยได้โรงพยาบาลอยู่ หนูเกิดอยู่โรงพยาบาลเขาวง แม่คลอดอยู่โรงพยาบาลเขาวง แต่ว่าเฮียนอยู่โรงเรียนสมฤทัยนะคะ เมื่อก่อนเฮียนอยู่สมฤทัย ก็ย้ายมาเฮียนในเมืองนำแม่ แล้วก็ย้ายกลับไปเฮียนอยู่เขาวงนะคะ เพราะว่าแม่กับพ่อเลิกเดียวนะคะ แล้วก็เลยได้ย้ายไปอยู่เขาวง แล้วบัดนี้กะ แม่ก็เลยเที่ยวไปหาทุกวันศุกร์นะคะ เพราะว่าอยู่กับน้องอยู่เขาวงกับแม่กับโพะนะคะ แล้วก็คือว่าแม่ละขับมอไซค์ไปหานะ ทุกวันศุกร์มื้อละประมาณ 100 กิโลอะ จากกาฬสินธุ์ไปอะค่ะ จากกาฬสินธุ์ไป แล้วก็อย่าดูแม่นะคะ เฮียนมาฮอด ม.3 มั้ง แต่ว่าตอนนั้นเฮียนอยู่นำแม่ตอน ป.5 แล้วพ่อกับแม่แบบเลิกได้สนิทแล้ว เลิกได้หึงแล้ว แต่ว่าก็เลยได้ย้ายมาเฮียนอยู่เขาวง พอย้ายมาเฮียนอยู่เขาวงแล้วก็มาเฮียนฮอด ม.4 นะคะ ก็คืออย่าดูแม่ เพราะว่าแม่นะขับมอเตอร์ไซค์ไปหาอยู่เขาวงนะ ทุกวันศุกร์เทื่อละ 100 กิโล แล้วอย่าดูก็เลยต้องกลับมาอยู่นำแม่นะคะ อีหลี ฟังไม่ออกเลยค่ะครู เว้าโม้นหลายจ้า ขอบคุณค่ะ ภาษาผู้ไทยเป็นภาษาที่โม้น แต่ว่าอย่าเฮอคนผู้ไทยด่า เพราะว่าเขาด่าแหละ ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาผู้ไทยนี่โม้นอีหลี คนผู้ไทยนะ คนผู้ไทยเขาเว้าโม้น แต่ว่าอย่าเฮอเขาด่าเท่านั้นละ อันนั้นอีหลีเลย คือจั่งคนใต้เนี่ย คนใต้ก็เว้าดี แต่ว่าคนใต้เป็นคำคนที่เว้าประมาณเว้าแบบ เว้าจุดปุด แบบเว้าอะ เว้ามีแต่หางเสียง ก็เลยเป็นคำที่คนใต้แบบคนอีสานหรือคนทางกลางฟังแล้ว คือจั่งแบบเขาเว้าแฮง แต่ที่จริงอะ คนใต้อะเขาเจอดี เขาไม่ได้เว้าแฮงผะเหลือเลย แต่เขาน่ะเจอดีมาก เขาแบบ คำเขาเว้ามันเป็น คือมันเป็นภาษาเขา มันเป็นภาษาที่อาจละมีได้หางเสียง และเว้าเร็ว เว้าแฮง และมึงละคือน่าโก แต่ว่าคนใต้เขาเจอดี และเขาน่ารักมาก อันนี้คือเรื่องจริงเลย เท่าที่ไปสัมผัสมาอยู่ที่ลงใต้นะคะ เขาเจอดี เขาเว้าโกโก้กากากะยา แต่ว่าสิ่งที่เขาเอ็ดน่ะ มันโม้นอีหลี มันโม้นอีหลีค่ะ ลองด่าเป็นภาษาผู้ไทย คนอื่นอาจละมีฮูนะคะ <coughs> แต่ละคน คนผู้ไทยนะคะ คำด่าอีหลีกะ ผีนกแฮ้ว นะแบนมึง ผะเหลือประมาณเนี้ย ลูอีดาแบน ผีนกแฮ้ว ผะเหลือประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคำมิสุภาพ อันนี้คือคำมิสุภาพ แต่ว่าแบบมันต้องคือคนที่เขาด่าอีหลีนะ มาด่านะคะ คือคน แต่ว่าภาษา ต้องคือคนที่เขาด่าอีหลีนะ แบบด่าเก่งอีหลีมาด่า สำหรับหนูนะ หนูด่าภาษาเขาวงก็ด่าไม่ค่อยเก่งก็โด เพราะว่าผะเหลือนะบอ มันเว้าฟังแล้วเลิกอะ ขนาดเฮาฟังเฮาเว้าเองยังรู้สึกว่ามันโม้นเลย ขนาดคำด่ายังรู้สึกว่ามันโม้นเลย เข้าใจบ่ว่า ฟังแล้วรู้สึกแบบ โอ้ ผีนกแฮ้วเอ้ย อีผีนกแฮ้วเอ้ย อะไรพวกเนี้ย ลูอีตาแบนเอ้ย แต่ฟังอะ คนฟังอะ คนต่างจังหวัดละมีฮู้ แต่ว่าคันว่าหมู่อยู่คนเขาวงแต่เขาด่าเดียวอะ เขาด่าคำผีนกแฮ้วเอ้ย ดาแบนเอ้ย แต่ว่ามันก็เป็นแบบคำที่หมู่เขาด่า มันก็เลยแบบโม้น มันไม่ได้แบบร้ายแรงไปเลย แต่ว่าคันคนด่าอีหลีนะ คนเขาวงด่าคนอีหลีนะ คือแบบสุดอีหลีเขาจั่งด่า อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเว้าเพิงเลย อีหลี พูดกลางได้ไหม ฟังไม่รู้เรื่อง ได้ค่ะ แต่ว่าเว้าภาษาผู้ไทยคือเป็นภาษาบ้านเกิด เกิดอยู่เขาวงแต่น้อยนะคะ แล้วก็เลยแบบมักอยู่ เพื่อได้ไปอยู่ผู้ไทยนะ แล้วรู้ว่าแบบคนอีสาน คนผู้ไทย เขาอยู่แบบ สมัยก่อน คือสมัยก่อน สมัยเก่าอีหลี คือเฮือนแบบ เขาฮ้องว่าผะเหลือวะ เบอจากบ่ค่ะ ที่ว่าเขาเอามาแอ้มเป็นเฮือนนะ ทุกมื้อนี้ยังได้เลย อยู่เขาวง ต่ำหุต่ำผ้าขายผืนละ 80 บาท เมตรละ 80 อะ ยังได้เลย วิถีคนเขาวงอะ อยู่แล้วมันได้ความสุข ต้องให้ทุกคนไปสัมผัสเบิ่ง อันนี้คือเว้าเผิง คนเขาวงเขาน่าฮักค่ะ เขาเป็นตาฮักทุกคน เขาจริงเจอคนเขาวงนะ ใบจากแม่นค่ะ มันเป็นใบที่เขามาแอ้มเฮือนนะ เคี้ยวมะ คนเขาวงทุกมื้อนี้เขายังเคี้ยวมะนะคะ ผู้เฒ่าแบบเคี้ยว เคี้ยวหื้อแข็งแฮง ฟันแข็งแฮงนะ เขายังเคี้ยวมะคือเก่า หนังควายก็แซ่บทางเขาวงนะ ของดีของเขาวงก็เป็นผ้าชุดผู้ไทย ผ้าที่เขาต่ำเป็นหุที่เขาขายผืนละ 80 นะ อันนั้นดี <coughs> ครูพูดกลางสงสารคนใต้ ได้ค่ะ ได้ ได้ กลับมากาฬสินธุ์ ตอนนี้กลับไม่ได้นะคะ เขากักตัวนะคะ เว้าไทยโคราชได้บ่จ้า ไม่ได้ พูดกลางหน่อยครับ ได้ครับ หนึ่ง ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่เน ไม่รู้ว่าพี่เนจะพาไปอัดเสียงวันไหนอะ ฮะพี่เน
ครับ
ทุกคนฟังเพลงหนูนะคะ แล้วฟังแล้วให้นึกถึงบ้านนะคะ ทุกคนฟังดูนะคะ ตั้งใจฟังนะคะทุกคน อันนี้คือเพลง แล้วพี่เนพาหนูไปอัดเสียงวันไหนอะ
เพลงมันดนตรียังไม่มา
ลำบากยากเย็น โอ ดเอาไว้เด้อคำแพง พ่อกับแม่เบิดเหี่ยวเบิดแฮง คือสิได้เพิ่งพาเจ้า ทางข้างหน้าต้องเจออิหยัง ให้เจ้าฟังคำพ่อแม่เว้า สู้เอาเด้อนางเอ๋ย จากแดน
อันนี้ยังไม่เข้าห้องอัดนะคะ เป็นที่น้องเขาทำมา น้องอยู่ในกลุ่มบ้านแพนด้าเขาทำมา
งานหนักงานเบาต้อง
ใครที่เพลงนี้จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับคนที่มาทำงานต่างบ้านนะคะ ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ
ปานใด บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ถ้าลูกแน่เด้ออีแม่ คิดฮอดแท้แทบใจ
เพลงตัวเองนะคะ แต่ยังไม่เข้าห้อง ท่านเขาห้องอัดนะคะ
เป็นจั่งใดผู้อยู่ทางบ้าน เสร็จงานสิฟ้าวเมือ
ยังไม่เสร็จนะคะ เพลงยังไม่เสร็จ แต่ว่าแบบคร่าวๆ คร่าวๆ สวัสดีค่ะน้องสาวพี่ก้อย สวัสดีครับ ถ้าฟังแล้วใครตั้งใจฟังจริงจะรู้เลยแบบนึกถึงบ้านตัวเองเลย อันนี้คือเรื่องจริง
ความคิดถึงกับคำสัญญาที่ลูกเคยเว้า ว่าลูกสาวจะทำให้แม่ภูมิใจ
บอกว่าจะหอบเอาคำสัญญาที่เคยเว้าว่าลูกสาวสิเฮ็ดให้แม่ภูมิใจ อันนี้คือเรื่องจริง แต่งจากชีวิตจริง บอกให้น้องเขาแต่งออกจากชีวิตจริงเลยนะคะ ใครคอมเมนต์นะเมื่อกี้ พี่อิม คิดถึง พี่อิมฟังเพลงหนู แล้วจะมีทำนองสารพันยะด้วยนะคะ
ให้เจ้าคอยเพียรสร้างเสมอต้นแปงซอ ให้เจ้าก่อสืบไว้ คือจั่งเพิ่นสร้าง
ใครที่ทำงานไกลบ้านเนี่ย เพลงนี้จะเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคน สู้เพื่อความฝัน ใช่
เด้อหล่าเอ๋ย แม่เอ๋ย ลูกมาแล้ว กอนดวงแก้วของแม่นี่นา ขอกราบลงวันทา คุณมารดาของลูกเอ๋ย คุณมารดาของลูกเอ๋ย ลำบากยากเย็น อดเอาไว้เด้อคำแพง พ่อกับแม่เบิดเหี่ยวเบิดแฮง คือสิได้เพิ่งพาเจ้า ทางข้างหน้าต้องเจออีหยัง ให้เจ้าฟังคำพ่อแม่เว้ สู้เอา เด้อนางเด้อ แม่เอ๋ย ลูกมาแล้ว กลอนดวงแก้วของแม่นี่นา ขอกราบลงวันทา คุณมารดาของลูกเอ๋ย คุณมารดาของลูกเอ๋ย
เป็นเพลงที่แต่งออกจากชีวิตจริงนะคะ ใครที่อยู่ไกลบ้านเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลย จริงๆ สู้ๆ นะคะพี่น้อง เฮามันลำบากนะคะ ความจนมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ อยากให้ทุกคนสู้ๆ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทุกคนก็แล้วกัน แล้วก็อยากจะฝากเพลงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำหรับใครที่เหนื่อยที่ท้ออยู่ ที่แบบ ที่ต้องเฮ็ดงานเพื่อพ่อเพื่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ อดเอานะคะ เมื่อยก็อดเอา เพราะความจนมันน่ากลัวอีหลีนะคะพี่ๆ มันน่ากลัวนะคะ ความจนมันน่ากลัวเนาะ เดี๋ยวอีกบ่โดนนะคะ สิฟ้าวไปอัดเพลงนี้ แล้วก็สิฟ้าวถ่ายทอดผลงานเพลงนี้ให้พี่ๆ ทุกคนได้รับฟังกันนะ เพราะว่าหนูก็อยากให้ปล่อย อยากให้ออกเด้อกัน รอทำนองเพลงแล้วก่อนนะคะ อีกบ่โดนนะคะ อีกบ่โดน เดี๋ยวให้พี่ๆ ได้ติดตามผลงานกันนะ เป็นเพลงแรกของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเพลงแรกของชีวิต
ไม่อายหรอก
นะคะ
เพราะกูรักมึง
คึดฮอดบ้าน ไผก็คึดฮอดกันนะ หนูเข้าใจความรู้สึกคนที่มาทำงานไกลบ้านนะคะ พี่ๆ ที่ทำงาน ไม่ว่าทำงานที่ไหน ต่างจังหวัด กรุงเทพหรือต่างประเทศ หนูเข้าใจเลย หนูรู้เลย ติดต่อช่องทาง Facebook ได้เลยครับ ติดต่องานทาง Facebook ได้เลยนะคะ จริงๆ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่แบบกำลังสู้ชีวิตอยู่นะคะ เฮามันจนนะคะ ความจนน่ากลัว สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตขอโตลงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้มีงานนะคะ พรุ่งนี้มีงานไลฟ์สด แล้วก็มีถ่ายรีวิวนั่นรีวิวนี่อีกนะคะ เนาะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็วาจาใดบ่สุภาพนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ ทุกคนไว้ด้วยนะคะ นะ ขอโทษขออภัยพี่ทุกคนไว้ด้วย ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่มีให้กัน ขอบคุณพี่ๆ มากๆ นะคะ ขอบคุณที่ฮักพวกเฮา ถ้าไม่มีพี่ๆ FC นะคะ ก็ไม่มีพวกเราเนเบีย หรือว่าบ้านแพนด้าจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยกายวาจาใจ คำใดที่เว้าบ่ดีขอโทษเลย